อยากกู้ซื้อบ้านให้ผ่านง่าย เราจะไปธนาคารเองหรือจะกู้ผ่านเซลล์ดี วันนี้เรามีคำตอบให้นะคะ อยากกู้ซื้อบ้านเนี่ยเราต้องไปธนาคารเองหรือกู้ผ่านเพจแบบไหนจะได้ง่ายกว่ากัน ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการกู้ผ่านเพจเนี่ยปกติแล้วทางเพจแต่ละเพจอ่ะเขาก็จะเป็น partner กับทางธนาคารอยู่แล้วค่ะ และการกู้ผ่านเพจก็ยังช่วยแนะนำได้ด้วยว่าลูกค้าแต่ละอาชีพเหมาะกับธนาคารไหน ด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างไปของลูกค้าแต่ละคน และกรณีลูกค้าหนี้ล้นหนี้เต็ม ก็จะช่วยแนะนำปิดยอดหนี้ให้ ซึ่งการปิดยอดหนี้ก็จะทำให้ความสามารถในการกู้ของลูกค้ากลับมา สามารถกู้ซื้อบ้านได้นั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าการกู้ผ่านเพจ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางเพจของเรานะคะ จะเป็น partner กับธนาคารพาณิชย์อยู่แล้วค่ะ และทางเพจเราเนี่ยก็จะสามารถแนะนำลูกค้าได้ด้วยว่าลูกค้าแต่ละอาชีพเหมาะสมกับธนาคารไหน ในขณะที่ถ้าลูกค้าเดินทางไปกู้เองที่ธนาคารนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งวางแผนแนะนำให้ลูกค้า อย่างที่ทางเพจเราแนะนำให้นะคะ ฝากติดตามเพจทิยรัตน์ Property ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ